เนี่ยเขาสร้างตัวละครขึ้นมานะ ว่าประเทศไทยเปรียบเสมือนเนี่ยหมู่บ้านไทยเจริญนะฮะ แล้วก็มีจอมพลถนอมมีเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน เนี่ยเขาเป็น อีกก้าวย่างหนึ่งที่แสดงพิสูจน์ชัดถึงความกล้าหาญชาญใจของอาจารย์ป๋วยนะ
ครับ
โดยไม่ได้แคร์ถึงเรื่องตำแหน่งแห่งที่ที่ตนเองเนี่ยจะมีผลกระทบหรือไม่ นะฮะ
อืม
พอมาปี 2516 ตรงนี้เนี่ยคุณเพียงดินฮะ อยากก้มลงกราบท่านแล้วนะอันนี้จริงๆนะ
อืม ครับ
อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กำลังจะครบวาระ นะฮะ แล้วก็อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เนี่ยยืนยันว่าจะไม่ขอรับตำแหน่งต่อ นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์และนักศึกษาเนี่ยในธรรมศาสตร์มีประชามตินะ ฮะ ทุกคนเนี่ย ให้อาจารย์ป๋วยเนี่ย เป็น อธิการบดีคนต่อไป ใช่ไหมฮะ ในวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์อาจารย์ป๋วยได้เดินทางกลับ ประเทศไทยและได้เข้าพบจอมพลถนอม และประภาสจารุเสถียร อาจารย์ป๋วยได้ถามผู้มีอำนาจทั้งสองว่าจะขัดข้องไหมถ้าหากจะเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็ได้คำตอบว่าไม่ต้องการให้รับตำแหน่งเพราะกลัวว่าอาจารย์ป๋วยจะใช้พลังนักศึกษา เป็นพลังต่อรองกับรัฐบาล
อืม
เนี่ยเห็นไหมเผด็จการชาติชั่วว่าคิดได้แค่นี้
ครับ
จะปก สถานะจะปกป้องอำนาจของตัวเองให้อยู่นานอย่างที่สุด แต่ก็ปรากฏว่าหลังเหตุการณ์ 14 ตุลา 16 ภายหลังรัฐบาลทหารถูกขับไล่ออกไป อาจารย์ป๋วยได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจ ให้รัฐบาลสัญญาธรรมศักดิ์นะ
ครับ
มีการร้องให้อาจารย์ป๋วยเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่อาจารย์ป๋วยไม่รับเนื่องจากความปรารถนาของอาจารย์ป๋วย ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งทางการเมือง แต่เป็นเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องของการพัฒนาชนบท เมื่อมีการเสนอชื่ออาจารย์ป๋วยให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านไม่ปฏิเสธเลยเข้ารับทันทีเลยตำแหน่ง
อืม
อธิการบดีธรรมศาสตร์อย่างสง่างามที่สุด
ครับ
โดยไม่สนใจตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่สนใจทั้งที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่ ตั้งแต่มีประวัติศาสตร์เนี่ยนะ ของประชาธิปไตยเป็นต้นมา เป็นตำแหน่งที่ช่วงชิงกันมาตลอดนะครับคุณเพ็ญดิน
อืม ครับ
80 กว่าปีแล้วนะฮะแต่ท่านไม่เอาเฉย
อืม
อาจารย์ป๋วยได้เป็นอธิการบดีคนที่10เมื่อวันที่30มกราคม 2518 อาจารย์ป๋วยได้ให้แนวทางแก่ธรรมศาสตร์ในการขยายไปที่รังสิต นะนี่ก็เป็นแนวคิดของอาจารย์ป๋วยนะ
ครับ
ให้ขยายตัวไปในสาขาวิทยาศาสตร์เพื่อเกื้อหนุน กับ การรับนักเรียนดีเนี่ยจากชั้นชนบทให้เข้ามาศึกษาในส่วนกรุงเทพมหานคร ที่รู้จักกันในนามของโครงการช้างเผือก
อืม
นะฮะ คงคุ้นหูนะ
ครับ
เนี่ย แต่ละโครงการแต่ละโครงการ คุณจะสร้างสรรค์นะฮะ
ครับ
แต่ว่าในช่วงของ ความขัดแย้งทางการเมือง ที่ทวีความรุนแรงเรื่อยๆสถานการณ์ความขัดแย้งของฝ่ายซ้าย ที่มีแนวคิดทางสังคมนิยมกับฝ่ายขวาคือผู้สูญเสีย มีขบวนการขวาที่ฆ่าซ้ายออกอาละวาด ผู้นำนักศึกษาชาวนากรรมกรถูกลอบสังหารจำนวนมาก โดยที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่เคยจับกุมฆาตกรได้เลย ธรรมศาสตร์กลายเป็นเวทีและศูนย์กลางของการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในสังคมมีการชุมนุมบ่อยครั้งอาจารย์ป๋วยนี่กลายเป็นหนังหน้าไฟนะฮะ
อืม ครับ
เพราะถูกบีบนะอยู่ระหว่างตรงกลาง นะครับ ไอ้ฝ่ายขวาก็หาว่าอาจารย์ป๋วยเนี่ย ใช่ไหมแอบสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนักศึกษาให้ ชุมนุม ให้มีการเรียกร้องให้มีการอะไรต่ออะไร นะฮะ ซึ่งลักษณะของนักศึกษาเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ ที่คิดจะทำลายชาติศาสนา โดยกล่าวหาว่า ทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยกล่าวหาว่าอาจารย์ป๋วยเนี่ยจะตั้งตัวเองขึ้นเป็นประธานาธิบดี
อืม
เหมือนกัน
มันคุ้นๆเหมือนครับ
เนื้อ กันกับ ทักษิณเลย
ครับ
หลายครั้งอาจารย์ป๋วยก็ทะเลาะกับนักศึกษา นะครับ เพราะว่า ทางฝ่ายนักศึกษาเองก็โจมตีว่าอาจารย์ป๋วยเวลานั้นเป็นเผด็จการ นะขัดขวางการทำงานของขบวนการนักศึกษา หลายครั้งอาจารย์ป๋วยที่ต้องทะเลาะกับนักศึกษาเนี่ย เพราะว่าไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ของธรรมศาสตร์เพราะมองเห็นว่ามันมีอันตราย
อืม
อาจารย์ป๋วยเนี่ยออกมาคัดค้านเนี่ยทะเลาะนักศึกษาเนี่ยอย่างเอาเป็นเอาตายนะเพราะมองเห็นอันตรายอยู่เบื้องหน้า นะนี่คือลักษณะมุมมองของคนที่วิสัยทัศน์ไกล
ครับ
เป็นมุมมองของคนที่มีประสบการณ์ แต่ปรากฏว่า 6 ตุลา 19 บุคคลในเครื่องแบบและกลุ่มกระทิงแดง ได้ทำการปิดล้อมและใช้อาวุธยิงถล่มเข้าไปในมหาวิทยาลัย โดยไม่สนใจต่อคำเรียกร้องของผู้ชุมนุมภายใน
อืม
ที่ต้องเจรจาโดยสันติ มีผู้ชุมนุมบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมากนักศึกษาบางคนถูกจับแขวนคอ บางคนถูกเผาทั้งเป็น และผู้หญิงหลายคนถูกข่มขืนจนถึงแก่ความตาย เวลา 10 น.ของวันเดียวกันนั้นอาจารย์ป๋วยออกแถลงการณ์ลาออกจากที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยเพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มีคนจำนวนมากบาดเจ็บและล้มตายภายในมหาวิทยาลัยซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของท่าน สภามหาวิทยาลัยให้อาจารย์ป๋วยเดินทางออกนอกประเทศเนื่องจากฝ่ายขวาเวลานั้นกำลังบ้าเลือด กำลังล่าตัวอาจารย์ป๋วย หนึ่งในคนที่กระหายเลือดคือพันตำรวจโทสล่างบุญนาคซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวตอนท้าย
อืม
นะครับ
ครับ
ในเย็นวันเดียวกันเกิดรัฐประหารขึ้นโดยพลเอกสงัดเจริญอยู่เป็นหัวหน้าคณะ รัฐประหาร เมื่อ 20 นาฬิกาอาจารย์ป๋วยได้เดินทางออกนอกประเทศ ไปยุโรปบันทึกตรงนี้ คือเจ้าความรุนแรง และรัฐประหารในวันที่ 6 ในปี 2519 เพื่อที่ไปพบคนไทยในต่างประเทศและบุคคลสำคัญในประเทศต่างๆเช่นอังกฤษสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันสวีเดนเดนมาร์ก ญี่ปุ่นและออสเตรเลีย เพื่อให้ข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองในเวลานั้นเพื่อเรียกร้องให้เกิดประชาธิปไตยในเมืองไทยอย่างสันติวิธี ในปีพ.ศ. 2520 อาจารย์ป๋วยเดินทางไปให้การต่อคณะกรรมการวิเทศสัมพันธ์สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกา เพื่อสืบพยานเรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยอันเนื่องจาก เหตุการณ์ 6 ตุลา 19 แต่ว่าเป็นความโชคร้ายของประเทศไทย ในขณะที่อาจารย์ป๋วยกำลังทำงานเพื่อที่จะกู้คืน ประชาธิปไตยให้กับสังคมไทย ในปีเดียวกันนั้นอาจารย์ป๋วยก็คงจะเครียดนะคุณเพียงดิน
ครับ
ท่านล้มป่วยด้วยโรคสมอง เส้นโลหิตในสมองแตก ต้องรักษาอยู่เป็นเวลา3 เดือน
อืม
และส่งผลเนี่ยกระทบถึงสมองส่วนที่แปลความคิดเนี่ย
อืม
ให้เป็นคำพูด
ครับ
ทำให้อาจารย์ป๋วยนี่ไม่สามารถพูดได้อย่างคนปกติ นี่เป็นการสูญเสียโอกาสครั้งยิ่งใหญ่เป็นการสูญเสียเนี่ยอย่างมหาศาลสำหรับผู้ฝ่ายหาประชาธิปไตย ขอ อ่าน ประวัติศาสตร์ตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะให้ ท่านจารุพงศ์
อืม
นะฮะ ซึ่งเป็นเลขาธิการ องค์การเสรีไทย นำไปสานต่อให้ประสบความสำเร็จ
อืม
อย่างที่ตั้งใจ นะ
ครับ
สุดท้ายนี่คงไม่ต้องอ่าน นะครับ
ครับ
โอ้น่าไม่ได้ ไม่อ่านไม่ได้ ไม่อ่านไม่ได้หลังจากที่มันยังไง
ครับ
เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยในเรื่องโอกาสเนี่ยในการเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยผ่านไปทางอาจารย์ป๋วยเนี่ยเนื่องจากสาเหตุจากการป่วย วัยชราอาจารย์ป๋วยก็อยู่กับหลานเนี่ยนะเลี้ยงหลาน จนกระทั่งเมื่อวันที่1 เมษายนวันที่ 2530 อาจารย์ป๋วยเดินทางกลับมาเมืองไทยนะ หลังจากที่ต้องออกจากบ้านเกิดไป
ครับ
1630 ค่อยได้กลับ 24 ปีนะกว่าจะได้กลับไปเป็นการกลับครั้งแรกพร้อมด้วยภรรยาและลูกชายลูกสะใภ้
ครับ
และหลานอีก2 คน มีเพื่อนเพื่อนน้องอาจารย์ป๋วยลูกศิษย์และคนรู้จักมากมายมาพบปะเยี่ยมเยียนที่บ้านซอยอารี วันที่ 3 เมษายนธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ซึ่งนะ มีพนักงาน 2,000 คนมายืนต้อนรับการกลับมาของอาจารย์ป๋วย
อืม
ซึ่งเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของข้าราชการเมืองไทย
อืม
นะฮะ ในตอนบ่ายนี่เลี้ยงอาหารกลางวันเสร็จแล้ว รถของอาจารย์ป๋วยกำลังแล่นออกไป หลายคนพยายามที่จะวิ่งตามรถเพื่อให้ใกล้ชิดอาจารย์ป๋วยมากที่สุดจนอาจารย์ป๋วยต้องไขกระจกลง
อืม อืม
มือออกมาให้พนักงานได้สัมผัส หลายคนร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย ที่บุคคลซึ่งตนให้ความเคารพ นับถือที่สุดกำลังจะจากไป ซึ่งนะ ฮะ
ครับ
วันที่ 7 เมษายน อาจารย์ป๋วยได้มาร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับ อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ และเดินไปบริเวณมหาวิทยาลัยตลอดจนมีนักศึกษายืนต้อนรับ มีนักศึกษาถือป้ายข้อความปลื้มใจนักเสียกลับบ้าน ลูกโดมไม่เคยลืมอาจารย์ป๋วย
อืม
ยังข้นยังเข้มดุจเกลือเค็มในแผ่นดิน ดีกว่าน้ำปลารินอันปรุงรสละลายหอมเนี่ยคือป้ายคำขวัญ
อืม
วันที่ 20 เมษายนอาจารย์ป๋วยเดินทางไปเยี่ยม มูลนิธิ โกมลคีมทอง เดินทางไปเยี่ยมคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เยี่ยมโครงการอาสาสมัครเพื่อสังคม วันที่ 25 อาจารย์ป๋วยเดินทางออกนอกประเทศจากนั้นได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดอีก เมื่อปี 2536 38 และครั้งสุดท้ายเมื่อปี 40 อาจารย์ป๋วยได้ ถึงแก่กรรม นะอยากจะเรียกอาจารย์ป๋วยได้สิ้นพระชนม์
<laughs> ครับ
จริงๆนะบุคคลอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดมาเป็นคิงเนี่ยถือเป็นโชคของประเทศอย่าง
โอ้
อันเอกอันนั้นแล้วทำไมคิง ก็มาจากคนธรรมดานะ
ครับครับ
ก็ถามหน่อยจากกีวงมาจากไหนจากเด็กวัดเนี่ยอาจารย์ป๋วยคุณูปการ ถูกไหมเป็นผู้ที่โลกเขายกย่องเป็นคนที่มีความรู้
ครับ
นะ
ครับ
เป็นถึงศาสตราจารย์ไม่ใช่ศาสตราจารย์พิเศษ ได้ถึง นะไม่อยากจะบอกถึงจากกรรมผมเศร้านะ
ครับ
เป็นพระชนแล้วนะ
<laughs> เอาครับ ครับ
ที่ลอนดอนนะครับ แล้วก็บอกว่า ท่านก็ยัง มีข้อความนะ ตายแล้วเผาผมเถิดอย่าฝังคนอื่นจะได้มีที่ดินอาศัยและทำกิน
โอ้โห
อย่าทำพิธีรีตองในงานศพให้วุ่นวายไป ข้อเขียนเนี่ยคุณภาพชีวิตจากปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน ทำไมตั้งแต่เกิดมาจนตายนี่ท่าน ทุกย่างก้าวมาตั้ง สิ้นลมไปแล้วยังสั่งล่วงหน้าเผาเถอะ อย่าไปเบียดเบียนคนเป็นเลย ไม่ต้องไปฝังเหมือนสุสานจีนนี่ท่านเป็นลูกคนจีนนะ
ครับ
จีนส่วนมากไม่นิยมเผา ไปดูนะฮะสุสาน ที่ไหนๆนะในประเทศไทยภูเขาแถวชลบุรีเยอะที่สุด คนจีนทั้งนั้น
ครับ
นะฮะ สรุปท้ายความ ผมอยากจะตัดท่อนนี้ขึ้น Facebook ของผมเลยอย่าง บุคคลผู้นี้ไม่เคยแสวงหาอำนาจ ไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์ใดๆไม่เคยเห็นแก่อามิสสินจ้าง มีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงาน มีเพียงความรักชาติอย่างพร้อมจะสละชีวิตเพื่อแผ่นดินแม่ มีเพียงความจริงใจให้แก่ประเทศอันเป็นที่รักยิ่ง มีเพียงความกล้าหาญทางจริยธรรมไม่ยอมก้มหัวให้อำนาจอธรรมฝ่ายใดๆมีเพียงความปรารถนาดีและความรักเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ชายชราผมสีดอกเลาท่าทางใจดีจะเป็นตำนานอยู่ในใจของผู้คนชั่วนิรันดร์ อาจารย์ป๋วย นะฮะ
อืม
ผมอยากจะ ขอพื้นที่เวลาวันนี้
โอ้โห
นะฮะ ได้ประกาศเกียรติคุณ บุคคลที่ผมให้ความสำคัญที่ผมยกย่องและผมถือเป็นแม่แบบ ซึ่งจริงๆแล้วผม ไม่สามารถที่ปฏิบัติได้